ไทยแล้ว
บอมบอมขาดแดก
เพราะว่าม่อมถนัดแดกบ่แม่นครับพี่น้องเพราะว่า เอ่อแม่ครัวเฮ็ดนะครับอิสุ เดี๋ยว
เชื่อมบักสาเกค่ะ
เสื่อมสาเกบ่ครับป๊าดดู
โอ้ย สาเกก็หน่วยใหญ่ใหญ่
ลูกใหญ่เลยครับพี่น้อง
ไปฝืนห้อยกิน
สาเกเฮ็ดจังจังได้กินครับเนี่ย เสื่อมหรือเฮ็ดจังครับนี่
เชื่อม
ฮะเจสุ
เชื่อม
เสื่อมบ่
มันมันมันเขามาซ้ำเลยลูกเขาเขามือได้มันเขาเขามีลูกน้องไม่นะ
อันนี้สวยสวย
เต็มหม้อแน่นอนพี่น้องนี่สี่หน่วย ป๊าดพี่เนี่ยใส่บิ๊กบิ๊กพี่น้อง เกือบเป็นสมัครข้าวน้ำหอมพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับพี่น้องครับ
เอามาเนี่ยเนี่ยขอที่ละ
เกซูกับ
เดี๋ยวจะแบกไอ้บันไดไป
ไม่ใช่เตียว เสนอเมนู
สาเกเชื่อมค่ะ
สาเกเสื่อมเป็นวะ เจ๊เตียว
สาเกเชื่อม
โอ้ยนะครับพี่น้องรอรอรอครับพี่น้องรอชิมพี่น้อง ว่าไอ้หน้าตามันจะเป็นแบบไหนครับผม ปั้นเดือนจัดมาพี่น้อง
ปลาบ่มีแต่เฮ็ดไปทั่วตัว ปลาบ่ขึ้น
ครับผม <laughs> เกซูว่าปลาบ่ขึ้นครับ เฮ็ดขนมนมเนย ผลไม้หลากไม้ที่เฮาหา ที่ว่ามันอยู่ในสวนมาเอเกซู
ปลูกเองปลูกเอง
ปลูกเอง
สวนหลังบ้านพุ่นละ
สวนไอ้สวนอยู่สวนหลังบ้านนะครับเนาะ
ไม่สองหม้อเนี่ย
โอ้ยโอ้ยตายค่ะ
ตายแล้วหาเมา
เอ้ยเพี้ยนปีเส้นปี มันนี่ตีไก่ชนะป่ะครับ
ยังเลยบ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้นอนครับ เก็บหลังบ่ได้แห้งกุ้มก็บ่ได้เนี่ย
ไอ้ไอ้แม่ตีอ้อไอ้แม่นั่นแม่เดียวเดียวนั่นบ่
เดียวเนี่ยเดียวอีเขานะ
บ่ได้ด่าเฮาต้องบุญก็จริงอีด่า
<laughs>
นี่ครับถามครับ
เอ้า
โลกสวยอีก
พี่สี ไอ้สีโตไอ้สีโตใหม่ไม่ใช่ครับเนี่ย
ไอ้ของหวาน
แยะแยะไข่มดแดง
ไปหาของหวาน
ไปหาของหวานเหรอครับ เอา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 เดี๋ยว
พร้าวบักพร้าวบักพร้าว
ข้าวของหวาน
มะพร้าวอ๋อ
ดูเนี่ยเอาบักพร้าว
มะพร้าว
เอาเสือกขาวๆมอง
มีอาหารหวาน
เตาไฟกัน
ครับพี่น้องพันเดือนเพิ่นสิไปแย่มะพร้าวไม่เฮ็ด ของหวานพี่น้องไม่เฮ็ด
เออ
เออ
ไม่เฮ็ด
ต่อไฟ
ลูกตีเอาเอาขึ้นให้แน่สาย
กองไฟนะ
ไม่เฮ็ดขนมตาลพี่น้องเอ้ย
ไฟน่ะ
เออไว้เดี๋ยวใครเก็บ สี่อ้าวไฟไปสิ
ไป ย่างไปพี่น้อง สิไปกันไอ ไปหามะพร้าวไม่เฮ็ดขนมพี่น้อง หนทางบ่เป็นที่ยาวไกลพี่น้องเอ้ยไกลกาฮักกะมีพี่น้องเอ้ย อู้พี่น้องมะพร้าว เห็นไหมครับ พันสีแบกใหม่ไปแล้วพี่น้อง
อยู่สามหน่วยนี่
มีจังหน่วยพี่
สามหน่วยครับ
สามหน่วย
ครับ
เอา จัดไว้
มาแล้วหน่วย
อึ้งหน่วยพี่น้อง
เดี๋ยวเอาไปใช้ นี่แหละ
เฮ็ดเฮ็ดขนมนะพี่น้องเนาะ
ครับครับครับ เอามาถือใส่กันเด้อ โอเค
เอาพี่น้องนี่
ลงแล้ว
ได้สามหน่วยพี่น้องนี่เสียเฮ็ดเฮ็ดขนมเนาะพี่สีเนาะ
ครับครับครับ
ไปเอา ย่าง
ตีไก่อ่ะ
ได้ไหมพี่น้องบัก
เตียนน้อยกับ
มะพร้าว
ไอ้เหลือม
บักพร้าวน้ำหอมเด้อพี่น้องเด้อนี่ พันสีสีเสนอเมเมนูของพี่สี
ครับ
เฮ็ดไข่ขนมบ่ขนมตาลเนาะ
ครับ พาบอกว่าให้เพิ่น
พาพ่อให้เพื่อน
พาให้พ่อเพิ่น
เอาจัดไปครับผม
พาพาทางด่านตัวบอกพาเอาไหมพาทางหัว
ครับพี่น้องครับ พี่ก็เตรียมมะพร้าวเช็ดขนมนมตาล กับ เสื่อมสาเกพี่น้อง นี่ครับ สาเก
ได้ยินไอ้ได้ยินเขาว่าว่าไอ้
แม่ครัวเจซูครับ
สี่
ยายเจ้าพี่น้อง
กินของหวานแก้โควิด
เต็มหม้อเลยนี่
เอาอีกโลนะ
นี่ครับ
นะเดี๋ยวมันไม่หวาน
เต็มหม้อเลยพี่น้องเลยนี่ หม้อบักใจเลยพี่น้องนี่หม้อให้หน่อยนะครับนี่
โอ้ย โอ้สาเกกำลังขึ้นตัวดีนะเนาะ
สวยเนาะเนื้อมันดีมาก
ไม่ลูกมันนี่ไง
เป็นข้าวเหนียว
เนื้อมันดีงาม
ใหญ่ดี
แกงบวชก็อร่อยนะ
ขนาด
มันหน่อยนะมัน
นี่ครับ
นี่เหรอเอาใส่
เจสุแม่ครัวครับพี่น้อง สองอีสานอยู่กรุงพี่น้องเด้อ
มีสองแล้ว
เด็กประมาณเด็กบ่พี่ ไก่มันตื่น
มีสองแล้ว
มันใหญ่เกินที่เขาเรียกไอ้ เอาไข่ไข่มันกินแล้วมันฮีดเลยบอมันเข้าไปมันก็เหมือนอ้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 นเข้ามาย่นมา
ครับบุ่งมันน่ะ
ครับพี่น้องโซเลกัน
มันบอกบักไงเลย
เรื่องไก่หายพี่น้อง
ไอ้ซี่โตสิ ก็พ่อใหญ่กินบอกให้ฟัง
เอียงก็ไอ้พันเดือนไอ้งูไอ้งูกินไก่ป่ะครับ
งูกินไก่
งูกินไก่ ป๊าด
แล้วก็มาต้มไก่กินงู
โอ้ยครับพี่น้อง
ไอ้ต้มงามกูแต่นะต้มว่าต้มก็จะเป็น
ตั้งนี้ก็เกาหัวพี่น้องว่าไก่หายพี่น้อง
หาอยู่หาแล้วหาบ่เห็น
เมื่อ
แต่ว่าพ่อได้ไกลไปตุ่มกันช่วงลงอยู่ที่เนาะ แต่ว่ามันหา
โซเลกันพี่น้อง ไก่หาย หายไปยังพี่น้องอยากหูป่ะครับ บักหลามพี่น้องบักหลาม ไอ้บักหลามบักเหลือมพี่น้อง
เดี๋ยวไอ้งวดหลังก่อนเดี๋ยวสิจับบักหลามมาโซ่ ตอนนี้มันหนีท่าน
<laughs> ไอ้ไอ้ตอนนี้มันนี้ท่านบ่อย
มันมันหนีท่าน
ไอ้ ท่านเดือน
มันหนีท่านถิ่มได้ห้อยไก่ไว้
โอ้ย ครับพี่น้องพันเดือนว่า งวนนาที่โซ่โซ่งูขันขันจับไปที่โซ่เลยบ่อยพันเดือน
โซ่ได้อยู่แต่ขาพอได้
โซ่เลยนะครับเลยนะครับเนาะ
ท่านขาเดี๋ยวสิผิดพรบคุ้มครองสัตว์ ตายอีก
<laughs> แม่นครับ สิ่งไอ้สิ่งไหนที่บ่ดีเฮาก็บ่ บ่เฮ็ดไอ้บ่ปฏิบัติเนาะ
อันนี้บ่บ่เนี่ย
แม่นบ่พันเดือน
ฮะ กินไปได้แกกิน ไอ้เดี๋ยวงวดหน้าพ่องูกันเดี๋ยวสิจับให้พี่น้องเบิ้ง
ครับผม
มันสิมาแล้ววันพระนั่นละ
<laughs> ครับว่า พันเดือนว่าไก่หายโสเลกันพี่น้อง ไก่หายพอยังพี่น้องไก่หายพองูเหลือมเนาะแม่นบ่พันเดือน
งูเหลือมงูเหลือมนี่ไอ้ฝนนี่สิเดี๋ยวย่ำขึ้นด่านที่บ้าน
ครับ
อันฝนลิ่นๆออกหากินเลย
ครับพี่น้องถ้าเบิ่งขึ้นนี่
นี่ล่ะมื้อแรงนี่ล่ะ
พันเดือนว่า
กินตัว
คืนนี้งูสิออกพี่น้อง
มื้อแรงนี่ของบ่ปี้ของบ่กล้องเนี่ยแซ่บ พี่น้องแซ่บ
<laughs> เพิ่นว่าฝนตกใหม่ๆนี่งูงูสิออกพี่น้อง สิออก ฮะพี่สี
บ่แซ่บ
ไอ้งูสิออกมากินไก่ป่ะครับหรือว่าไหน
อาจจะตื่นแล้วก็ตกเหมือนไก่มันวิ่งล่อๆเหมือนเหมือน
มาอยู่แล้วมื้อนี้ อืมเพราะว่ามันฝนตก
ฝนตกไหมหรือเปล่าครับ
ไม่ก็เข้าใจมันเมื่อมัน
มัน พ่อมีหยังก็กินกินเขียดกินหยังก็กินเด้
มันอาจจะไม่ตรงเอ้ยจะไปคิดแต่แม่ไก่ตรงนั้นแม่ไก่ที่ตรงนั้นมามันกกออกว่าได้อ่ะเยอะนั่น
อย่าว่าเด้ เนี่ย
ฝนตกแสดงว่าคืนนี้งูสิออกกันมาครับเนี่ย
มัน
ครับ ออกอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้พันเดือนครับพันสีจัดไปเลยคืนนี้
เรียบร้อยเลย
บ่ให้เขาเขาบ่ได้เฮ็ดเวียกให้เขากินแหน่
เห็นเห็นไฟสดงูแล้ว แต่ว่าพอสดงูก็สิสดคนเลย
<laughs> ครับผม ครับตะเบิงพี่น้องมื้อนี้ฝนตกฝนลิ่นฝนว่ามันขึ้นมันขึ้นมาพี่สีไกลไกลไกลหาย
หมดขึ้นบ้าน
ขึ้นว่านไกลหาย ไกลหาย ไปหลายไอ้หลายอยู่บ่ครับ
หาหม่องบ่พอ
มันไปจักโตของกระป๋องสี่โต
หายหายไปประมาณสักตัวครับเนี่ย
ห้าโต
ห้าตัว
ห้าตัว ครับพี่น้อง
แต่ว่างูสองตัว
งูไอ้งูจักตัวครับ
สองตัว
สองตัวบ่ ครับแต่เบิ่งเบิ่งพี่น้องว่าไอ้พี่สีว่าไอ้มือแรงนี่ กะว่างูเสือออกเสือออกเสือออกมาบ่นี่
ลงบันทึกประจำวันไว้
บอกอยู่
ครับพี่น้อง เพิ่นว่าเฮาตอนมือแรงเฮาสิ
บอกอยู่
สิจับงูเนาะ
แต่ว่ามันจะออกย่ำได้เท่าไหร่ล่ะ
บอกโอกาสมันจะออกสูง
ครับพี่น้อง
ออกเลยเหรอ
มือแรงถ้าจับขโมยพี่น้อง
คือแมงเมาเหรองูก็ได้
จับขโมยพี่น้อง
ดีเด้
จับขโมยกินไก่พี่น้องมือแรงเฮา ว่า
ที่พ่อเขาบ่พ่อ
สิพอเร็วพอครับพี่น้อง
แต่ว่าปกติมันสิออกฝนตกมันสิออก
ครับพี่น้องคลิปนี้อีสานอยู่กรุงก็ขอฝากพี่น้องนั้นนะกดไลค์กดแชร์ ให้น้ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
สเกลงหรอบ่ กินน้ำมะพร้าวก่อนเถอะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นั่นนะครับผมพี่น้องหลังจากกลับมาจากพัทยานะพี่น้องเด้อ กลับมาใน ถ่ายรูปพยังไงที่พี่น้องเห็นเนี่ยครับผม สวัสดีครับ